วันนี้นะคะก็มาในนามของ The Lounge Hair Salon ค่ะ ก็วันนี้นะคะ The Lounge Hair Salon แล้วก็ Smile Club ด้วยนะคะ ก็มาร่วมทำบุญกันค่ะ กับงาน Central Group นะคะ Women's Cancer ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ วันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะมาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะสำหรับสตรีที่เป็นมะเร็งเต้านมนะคะ ก็เชิญเลยค่ะ เรียนเชิญมาเลยนะคะ วันนี้เนี่ยวันนี้และพรุ่งนี้นะคะ เราจะอยู่ที่นี่ Central World ลานอีเดนค่ะ ทั้งสองวันเลยทั้งวันเลยนะคะ คุณสามารถที่จะมาตัดผมที่นี่ได้นะคะ ตัดผมเฉยๆ บริจาค หนึ่งพัน บาทหรือไม่นะคะ ถ้าผู้หญิงนะคะ มีผมยาวแล้วก็อยากจะบริจาคเงินเพื่อจะเอาผมตัวเองเนี่ยไปเย็บเป็นวิกให้กับสตรีนะคะที่เป็นมะเร็งนะคะ ก็ยินดีค่ะมาเลยนะคะ วันนี้กับพรุ่งนี้เราอยู่กันทั้งวันเลยค่ะ
พี่เกดมีประสบการณ์ดูแลตัวเองเรื่องนี้ยังไงไปส่งไปตรวจอะไรยังไงไหมคะ
สำหรับเกดเองก็ก็จะคอยตรวจมะเร็งเต้านมอยู่ปีละครั้งเหมือนกันนะคะ ก็เป็นอะไรที่ สำหรับผู้หญิงนะคะก็ก็ต้องระวังกันมันไม่ใช่จริงๆอ่ะไม่ใช่แค่เต้านมอย่างเดียว แต่ในเรื่องของ มดลูกนะคะรังไข่เอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ควรจะตรวจค่ะ
จริงๆพี่เกดมีวิธีดูแลรักษาเส้นผมยังไงถ้าทุกคนจะแบบว่าเลี้ยงไว้ปีหน้าค่อยมาบริจาคต้องดูแลยังไงบ้างครับ
อ่าสำหรับใครที่อยากจะบริจาคผมนะคะ จริงๆอ่ะผมอ่ะเป็นผมที่ทำสีก็ได้ แต่ว่าก็อยากจะให้สภาพผมเนี่ยดีนะคะ ถ้าแห้งเป็นผมที่แบบทำสีมาเยอะอ่ะแล้วก็แห้ง เบาบางก็อาจจะไม่เหมาะกับกับมาทำวิกนะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะ ผมต้องยาวตั้งแต่หกนิ้วขึ้นไปค่ะ ถ้าสั้นกว่าหกนิ้วเนี่ยจะจะเอามาทำเป็นวิกลำบากนะคะ แต่ยังไงก็ตามก็อยากให้มามาร่วมทำบุญกันนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับพี่เกด
พี่เกคะขอถามเรื่องราว gossip นิดนึงแล้วกัน <laughs> เรื่องล่าสุดที่พี่บอลพี่บอลเชิญยิ้ม ดมตะกะแล
อ๋อมันดมจักรแล้ทำไมคะ
มันมันณตอน
มันเป็นคอนเทนต์อย่างเดียวเลยค่ะ <laughs> ป่าหรอก ไม่เพอเอิญชวน บอลเชิญยิ้มมาถ่าย Fake or Not ค่ะ แล้วก็ แล้วก็บอลบอลน่ะเขาก็แบบเขาก็ชื่นชมเขาก็ชอบเก๋มานานแล้วอ่ะเขาที่เขาเล่าให้ฟัง แล้วป้าตืออยากถ่ายคลิปเป็นแบบว่าเป็นแบบคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยบอลเขาก็บอกเนี่ยขอดมจักรแล้เลยค่ะ ก็อืมกากจีดี
จริงๆตอนนั้นพอเขาพูดมาว่าจะดูแลเรามีความพร้อมแค่ไหนกับการที่จะโชว์วงแขน
ก็สิ่งแรกก็ต้องเช็คก่อนว่าจักรแล้แฉะหรือเปล่า เพราะว่า ไม่ใช่เขา มาดมแล้วแบบว่า ซักจักรแลเปียกแต่ก็โอเคก็ขำๆน่ารักน่ารักอะค่ะไม่ไม่ไม่มีอะไรค่ะ
จริงๆมีประสบการณ์กับด้านคนมา crazy เรามากๆแล้วแบบว่าขอแบบว่าดมผมดมตัวแบบว่าอะไร
เออเคยมีคนมาขอดมผมหรือเปล่าไม่เคยมีคนมาขอแบบ
ขอแล้ว crazy เราแปลก
มา crazy แบบออกแนวแปลกๆไม่มีมีแต่บอลเชิญยิ้มคนเดียวอะค่ะ ที่ขอมาดมจักรแลเออเป็นไงอะคะฟินไหมคะพี่บอลฟินไหม
ๆเออ ทำไมเรา ทำไมเราถึงยอมให้เขา
อ๋อ
มันเพราะว่าจริงๆมันไม่ได้เกดอะไม่ได้รู้สึกอะไรแต่เกดอะก็เคยเจอบอลนะมาหลายครั้งแล้วแล้วก็รู้ว่าเขาว่าชอบเกดมากก็เลยคิดว่าอ่ะอ่ะก็มาทำเป็นคอนเทนต์ขำๆแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะใช่
จริงๆกลัวดราม่าไหมคะ
หลายคนมองว่าสมมติถ้าคนเขาไม่ได้ดูทั้งเต็มเขาจะมองว่าเป็นการคุกคามไงพี่เกดอยากจะบอกกับคนที่แบบว่าให้ดูคลิปเต็มก่อนแล้วค่อย
เออ
ก็ต้องไปดูคลิปเต็มก่อนนะเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วอะจะจะจะเป็นอะไรที่คุกคามก็ไม่ได้เพราะว่าเอ่อเป็นการคุยกันแล้วก็เป็นการตกลงกันแล้วเกดก็ไม่ได้ เซโนเกดก็ยินยอมนะคะเพราะว่าโอเคเป็นคลิปหรืออะไรแล้วก็เป็นคนที่เรารู้จักด้วยเพราะฉะนั้นไม่อยากจะให้คนคิดมากนะคะว่าเอ้ยมันเป็นอะไรที่แบบไม่ดีลบหรืออะไรเงี้ยเราอะรู้จักกันแล้วเราเคยร่วมงานด้วยกันด้วยค่ะ
เหมือนก่อนหน้านี้ที่มีแม่ลีน่าจังกับใครนะนางก็อยู่ดมจักรแลก็กลายเป็นดราม่าใหญ่โตเลยนะพี่เกด ตอนนั้นน่ะ
อ๋อเหรอเป็นใครคะใครดมใครคะ
นักแสดงซีรีส์วาย
มาดมจักรแลใครลีน่าจังเหรอ
ใช่ไปขอดมเขาทีเนี้ยก็กลายเป็นดราม่าเลยว่าเหมือนเป็นการคุกคามทางเพศ
แล้ว ค่ะโอเคค่ะแต่เกดยินยอมให้บอลมาดมจักรแลค่ะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็ไปดูได้เลยใน TikTok ของเกดนะคะหรือป้าตือด้วยเปล่าไม่รู้ค่ะก็ไปดูกันนะคะขำๆน่ารักน่ารักอย่าคิดมากค่ะ
พี่เกดอีกเรื่องนึงครับเรื่องลูกชาย ห่วงลูกชายเรื่องลูกชาย
เรื่องใครนะ อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
ห่วงมากไหมเพราะว่าเริ่มโตวันโตคืนก็หล่อขึ้น
ฉายแววความหล่อแล้วค่ะ
ไม่ไม่ได้ห่วงอะค่ะนะคะตอนนี้น้องเขาแบบ เขามุ่งมั่นกับการเอ่อซ้อมว่ายน้ำมากๆเลยค่ะแล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้มีชีวิต ข้างนอกสระว่ายน้ำสักเท่าไหร่จากเอ่อก็คืออยู่โรงเรียนแล้วก็สระว่ายน้ำนะคะตอนนี้ก็ก็เลยก็ก็โอเคถ้าน้อง เอ่ออยากจะมีแฟนเก๋ก็คิดว่าอายุสิบสามก็อาจจะยังเด็กเกินไป นะคะโอเคคบกันเป็นเพื่อนชอบกันส่งเมสเซจหากันอ่าโอเคได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าแบบว่า จะรับมาเป็นแฟนจริงจังก็อาจจะคิดว่าเออมันเด็กไปนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยอย่าอย่าพึ่งเลยชอบกันเอ็นดูกันอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ
เป็นไงพอมีคนมาชมว่าลูกเราหล่อเรารู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีค่ะรู้สึกดีที่คนชมว่าลูกหล่อเพราะเราก็มั่นใจว่าลูกอ่ะหน้าเหมือนเราเหมือนแม่
ก็คือได้บ้าง
นะคะแม่สวยลูกก็ต้องหล่อค่ะ ก็รู้สึกดีใจขอบคุณมากค่ะ
จริงๆมีการคุยเรื่องสาวๆบ้างไหมครับผมหรือว่าเขามาเล่าหรือว่า
เอ่อสกายเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่าอะไรให้ฟัง เขาเป็นเด็กที่แบบเอ่อไม่ไม่ค่อยอยากจะรู้อะไรก็ต้องไปไปถามผู้อื่นเพราะลูกจะไม่เล่าอะไรให้ฟังเลย
เออ เออเออ
ก็เลยไม่แปลกใจอะค่ะค่ะ อืม
มันเลยทำให้ต้องวิธีการเลี้ยงลูกต้องเลี้ยงแบบไหนที่แบบว่าให้รู้ทุกเรื่องเขาสนิทกับ
เออจริงๆอะใจเกดอะในฐานะที่เราเป็นคุณแม่เราก็อยากจะมี relationship กับลูกที่แบบว่าลูกเล่าทุกอย่างให้ฟัง
ใกล้ชิด
อะไรอย่างเงี้ยเออวันนี้ไปเจออะไรบ้างทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคย เพื่อนมาต่อยหน้าก็ไม่รู้มารู้จักครูอีกที หรือว่าเออมีอะไรเกิดขึ้นก็รู้จักผู้ปกครองท่านอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่โอเคก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นเกดก็ไม่ได้เกดกับพ่อของน้องสกายเนี่ยเราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องบังคับให้เขาเล่าทุกอย่างให้เราฟัง เพราะว่าเขาเป็นวัยรุ่นแล้วบางทีเขาก็อยากจะมีโลกส่วนตัวเราก็ต้องให้เขาแต่ว่าก็ให้เขารู้ว่าเออถ้ามีอะไรก็มาคุยกับเราได้ค่ะ
แสดงว่าค่อนข้างให้สเปซเขาค่อนข้าง
ให้ space ก็เอ่อเราเลี้ยงเลี้ยงสกายมาแบบ independent ให้เขาเป็นตัวของตัวเองให้มี space มาตั้งแต่เขาเด็กแล้วอะค่ะ ก็เลยไม่ไม่ไม่คิดซีเรียสไม่ไม่ไม่อะไรมากเลย
อย่างการที่เขาจะเป็นนักว่ายน้ำเขาตั้งเป้าขั้นไหนครับติดทีมชาติหรือมาหรือว่าอยากไปแข่งยังไง
ก็ความฝันของคุณแม่
<laughs>
ความฝันของคุณพ่อน้องสกายก็คือทีมชาตินะคะ แต่สกายจริงๆอ่ะเขาก็สามารถเลือกประเทศไหนก็ได้ จะเป็นอเมริกาก็ได้ จะเป็นอังกฤษก็ได้ จะเป็นไทยก็ได้ แต่ใจแม่อยากให้ไทยค่ะ ก็ก็หวังว่าแต่ก็ไม่รู้ว่าความฝันของลูกเป้าหมายของลูกคือเหมือนแม่หรือเปล่าค่ะ แต่อันนี้ก็อาจจะต้อง ชี้นำบังคับอัดฉีดบ้างเล็กน้อย
อ๋อแล้วมีการสื่อสารกันไหมว่าอยากลูกลูกอยากเป็นแบบไหนลูกอยากจะไปถึงขั้นไหนที่แบบว่าเข้าแคมป์ฝึกว่ายน้ำอย่างเงี้ย
เออเกดคิดว่าจริงๆเกดก็คิดว่าสกายเขาก็คงจะมีเป้าหมายเหมือนกับที่แม่ตั้งอยากจะให้ลูกตั้งเอาไว้เหมือนกันนะคะก็เพราะว่าถ้าเขาไม่ได้ตั้งเป้าหมายทีมชาติเนี่ยเกดก็ไม่รู้ว่าเขาจะมานั่งฝึกซ้อมหนักขนาดนี้ทำไม เพราะว่าสัปดาห์หนึ่งซ้อมอยู่ในสระน้ำเนี่ยก็ประมาณเกือบเกือบสิบหกชั่วโมง ค่ะ เยอะมากใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เป้าหมายเขาก็น่าจะชัดเจนอยู่เนาะ
เป็นนางเงือก
แต่ก็ไม่ได้อยากจะถามเยอะ เพราะเดี๋ยวเขาหาว่าเรา push เรา pressure เขาค่ะ ก็ดูจากห่างๆ
แต่แต่เราก็เล่าให้คนรอบข้างฟังว่าลูกทำตามความฝันแม่
โอ้ยประกาศแล้วค่ะ ไม่ได้เรียกว่าเล่าให้คนอื่นฟังประกาศ
เหมือนให้ลูกได้ยินไปพลางๆให้ได้ลูกได้ยินไปพลางๆ
เขาก็ใช่ค่ะ ก็ค่อยๆเป่า เข้าหูเขา
เข้าหูคนอื่นแล้วไม่ถึงไม่ลูก
ไป ไปเรื่อยๆค่ะค่ะ
โอเคครับคุณก็ไม่เก่ง
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอถ่ายรูปก่อนนะแม่นะ